หน้ามันอย่าดู
สวยไหมหน้าปก สวยเลยนะ ใส่น้ำเลย ใครว่าไม่มีคอมเมนต์มามึงว่ามีแน่ มันมันใส่น้ำเลย เนี่ยมันใส่น้ำเลยนะอันนี้นะตอนนี้พอนะ
น้ำมันหนักนี่
มินมินมินเพราะว่ามันไอ้นู้นเฮ้ยมันจ้ามีจริงมีจริง
Sorry ass D J.
Yo what's up สวัสดีครับนี่คือจุภูบังเอเซียนปลาครับนี่สิ เงียได้ตามคำบอกเล่าของคนในหมู่บ้านนี้เห็นก็ว่าในบ่อแร่นี้มีปลากัดอะไรก็ไม่รู้เห็นถึงว่าสวยมากเห็นถึงว่า มันว่ายน้ำอยู่ตอนฝนตกเห็นก็เห็นนะเขามาตีปลาช่อนเนี่ยเขาพบมาทีนี้มึงเห็นก็ต้องเลยเอาปลากัดมาปล่อยแล้วมาทำกิ้วน้องๆเลยล่ะเอ้ยชื่อโยไม่ใช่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 อันนี้เห็นมาหาปลากัดตามแหล่งอ่าภูเขาน้ำแร่ที่มีเหล็กไหลด้วยสิวฝนปลากัดเจอเหล็กไหลจริงไหมไปดูกันมาเลยเฮ้ยบังจ้า ตามมาเลยสิ โอเคทุกคนตามมากันเลย มาดูกันว่าวันนี้มันจะผางเปียกไหมเพราะว่าเห็นเขาว่ามันจะชอบขึ้นมาอยู่ข้างบนบนนะมันคือมึงเห็นไม่ได้นู้นนี้นะ มีคนมาวางป้องไว้ด้วยเสียมาเลยที่ไม่รู้ว่าผางอยู่ไหมนะพี่นะวันนี้มึงเห็นก็เลยไม่พา ชะมาเลยนะ เพราะว่ามึงเห็น คิดว่ามันน่าจะอยู่ในป้องอะไรแบบนี้เลย หานู้นนู้นนู้นเห็นไหมเห็นไหม
ประดับประกัด
มัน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  เขาเขาเขาดักไว้ในนี้ป้องป้องไว้นี้มึงเห็นว่านามีเนี่ยมึงจ่าใจเย็น อย่างไว้นะอย่างไว้ อ๋อนี่ทุกคนดูฮ่าฮ่ามึงจ้ามึงจ้า นี่เนี่ยมึงเห็นมันวิ่งเบรกเดียว มึงเห็นแล้วป้องเขาก่อนนะ ไม่รู้เขามาดักอะไรนะแต่ว่าป้องบนนู้นนะยัง ป้องนี้ไม่รู้นะ เห็นเลยเขาดักไว้นะ ฮะ สวยมั้งจ้าหน้าปก ถ้าไม่สวยก็ตัวบังจ่ายพี่ อ๋อพี่
ความป้องสวยแล้วนะ
มันก็ทำป้องอะไรไม่รู้
น่าเอาไปประดับประกัดวังบังเอียด
ไม่ใช่ เอฟ ซี คนละอันกัน
น่าไปดักปลากัดวังบังเอียด
โอ้เขาทำ อุ้ยทุกคนป้องดักประกาศของเขานี่ใช้ได้ผลจริงๆฮ่าไม่ใช่ไม่ใช่ มังจ่า ดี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  ดีอันนี้เขาดักตั้งไว้หน้าหน้าหน้า เดี๋ยวเดี๋ยวมังจ่าอยู่งั้นแหละ นี่เป็นอะไรเอง นี่เป็นอะไรเอง
บังเอียดต้องต้อง
ป้องไหน
ต้องกว้าง
กล้องกว้างเหรอไม่ใช่กล้องกลาง กว้างไหมกล้องกลาง
หน้ามันอย่าดู
สวยไหมหน้าปก สวยเลยนะ เอาปลามาเอาปลามาเดี๋ยวเราใส่ปลาไว้นี่เลยเร็ว อย่าโยนอย่าโยน นี่มีปลาปลาก่อนนะพี่ เดี๋ยวปลาไปเลยเลย
เนี่ยเรา
มันมัน เดี๋ยว เดี๋ยวเราค่อยตัดเนาะ เราเอาปลาไปเลยก่อน แป๊บนึงทุกคนอย่าแคบนะ เงียบเตรียมมาจากบ้านตัวนี้ แต่ ดูนี่ยังน่ามีแน่มึงเห็นว่า เอาตามเห็นว่ามีล้านเปอร์เซ็นต์ใครไม่ใครว่าไม่มีก็คอมเมนต์มาเลยสิ เห็นหน้าปกเดี๋ยวก็ดาดหมดเลยเออบอกเลย พวกนี้มันชอบคลิปแบบนี้
เอฟซีมาตัวนี้เหรอ
แล้วเบิกมีตัวเดียวแล้วตัวอื่นมึงเห็นขายชาติ เปียกไม้เหลาเนี่ยมึงจะเออแต่ลงต้องลงทุนหน่อยนะ
มัน
เราอ๋อเราใส่ไว้นี่นี่ก่อนดีไหม ใส่นี่วะมันไม่ไป
ไม่รู้บางทีอ่ะ
เออใส่นี่ก่อน
เขาต้องจัดเราอะเว้ย
ไม่ได้ไม่ได้ใส่นี่วะนะ ตามไปนี่ก็ทุนเลยนะ
มัน
อ๋อเนาะ ฮ่ามึงจ่าผิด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 
รู้เลย
ปลาไปเออแล้ว
เขาไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยว
หลุดปากแล้วนะหางแดง
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียวพี่
หางแดง
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ โอ้น้ำลึกเออมึงจ่า
โอ้ยปัดนี่เลยแล้วลูก
อ่ะโอ้ต้องต้องต้อง
โอ้เรียบร้อยเลย
ต้องลงทุนอีกแล้วมึงจ่าเนาะ
เออ
นะ
เอาเร็วเอา
ฮ่ามึงจ่า
เอาเร็วโอ้โอเคเอาจริงเลยใช่ไหม
เอาจริงแล้ว มีแน่นอนใส่น้ำเลย ใครว่าไม่มีคอมเมนต์มามึงว่ามีแน่
เร็วแล้วว่า
มันมันใส่น้ำเลย เนี่ยใส่น้ำเลยนะอันนี้นะตอนนี้พอนะ
น้ำมันหนักนี่เลย
มินมินมินเพราะว่ามันไอ้นู้นเฮ้ยมึงจ้ามีจริงมีจริง
ไม่จริงเหรอ
มีจริงมีจริง
ระวังหลุดไปทางรั้วตัวเดียว
จริงเหรอ
ไม่จริง
มันน่ามันจ้านี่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 
อ๋อนอนแดงอยู่แล้วนู่น
นี่นี่เดี๋ยวพาปล่อยตรงนู้นน้องๆจะได้เห็นชัดๆนี่คนโอ้ปลาอะไรนี่พี่ ปลาอะไรนี่ปลาอะไรนี่
ไปเลยไปเลยไปเลยเอาขึ้นมาก่อน
ไปก่อนไปก่อน มาเร็ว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 
ไปเลยไปเลย
วิ่งก่อนวิ่งก่อน ตรงนี้ก็ได้ชัดๆแคบตาแคบตา
ชัดชัดชัด
นี่นี่ปลาอะไรนี่ปลาอะไรนี่
ไปเลยไปเลย
ปลาอะไรนี่นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยวิ่งอยู่นี่
นี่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 
นี่นี่นี่ใครเอาแบบร้อยดิ
ไปเอามาเลย
จ้า โอ้โหเนี่ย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 
ไม่เหรอ
ฮะมีเคยมีเคยมีเคย
มีเคยมีเคย
มีเคยมีเคย อันนั้นมันไวท้ายท้ายแก่ๆจ้ะท้ายมันไวไปเลย อ่าโอ้ยโอ้ยมันจะกินลูกน้ำเลย นี่เราถ่ายบรรยากาศปลามันน้ำจ่านะ เฮ้ยมันมีจริงวะเฮ้ยแหล่งนี้
ยิกกินในลูกบอล
มัน เคยเป็นคนแนะนำมึงจ่าถ่ายปลาพังนะเดี๋ยวมึงล้างเตือกก่อน
ได้ได้แล้วก็ดู
มันมันถ่ายไปก่อนไม่พูดมึงจัดการเองเดี๋ยว พัดเทือกเลยสิ บ้าจริง มึงจ่าพกปลาแล้วเหรออยู่ไหนแล้ว เอา ยังจริงนะเฮ้ย โอ้หัวตีนหัวไอ้พี่เฮ้ยตีนหัว จับเลยตรงเลยไหม
เอาเลย
เดี๋ยวพาไปตรงนู้นแล้วตรงนี้ไม่สวยนะ โอ้สวย มึงจับให้นะพี่นะ เดี๋ยวจับไปนี่มา เฮ้ยจับยากกี่ตายนี่
จับยากอีตา
มึงจะตายคนกันเลย เฮ้ยจับยากกี่ตายพี่เหรอ
อย่าตั้งกล้อง
บังเอียดไม่ได้พาชะมา
เรียบร้อย
มันแก้แรงไงไหม
อืม
แก้แรงมึงก็อยากบางจ่าก็อยากหลังเลย
นั่นแหละเราว่า
เยอะมา อ่ะคุณมาพี่เขารู้หมดเดี๋ยวว่าเราจับปลากัดที่นี่ มึงโจ้เงี้ยได้แล้วมึงโจ้ ไฟนัดไฟนัดนี่ไฟนัดไฟนัด ไม่มีที่เล่นแล้วเล่นแล้วเนี่ย
เล่นเลย
เออเล่นอยู่แบบนี้
เล่นบน
ฮันน่า ตัวเดิมไม่เอา กี่นาทีแล้วมึงจ้ะ
อ่า
อ่ะเลยไปปล่อยนู่นละไป เจ็ดสาร อ๋อมีปลาจริงนะมึงจ้ะเออไม่ใช่แต่ปลากัดเนี่ย นี่อ่ะ นี่อ่ะมีจริง เดี๋ยวมีจะไปเล็กตัวขนาดนั้นเดี๋ยวพวกนี้ เดี๋ยวพวกนี้หาว่าเห็ดร้อนเด็กลาว มาเดี๋ยวมีจะไปเลย เนี่ยพุงเลยมึงจ่า มึงจ่ามาเลยมาเลย เนี่ยพุงเลยเนี่ย เนี่ยมึงจ่าพุงเลย อันน่ะวิ่งงั้นนะนะอันน่ะ ได้ไหมไม่รู้แต่ว่านะ นี่ถ้ามึงจับได้ตัวถือว่าตึงนะ
ปิดขึ้น บอกว่า
ฮะ
ปิดขึ้นบอกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หา ก็ก็น้ำก็น้ำก้นเลย
โอ้โหฮ่า
ก็น้ำก้นเลยเดี๋ยว
โอ้โหโอ้โหฮ่าฮ่า โอ้โหเดี๋ยวหมัดเข้ามามิ้นก็ดู โอ้โหฮ่าฮ่า เข้าน้ำก้นหรือมันเดี๋ยวเข้าน้ำก้นหรือ โอ้โหโอ้โห โอ้โหว้าโอ้โห ฮ่าฮ่าฮ่ามันครบเวลาที่ฮ่าฮ่า
เวลาที่
ฮ่าฮ่า
การวิ่งผ่านไปก่อนนะ
ได้เฮ้ยไปกลับบ้านข้ามไปดิพอแล้วไหม
เอาเลยเอาเลย
เอาเลยหัวหัว
เอาให้เต็มสูบไปเลย
หอบดึงจ้าพอนะ
พอไหม
เออพอพอ
เลยได้ไหม
ได้ได้นะ ว้าย
ในมือพี่เอา
ฮะ
ดูในมือพี่
เนี่ย
ตัวเกมเลยเนาะ
สวยสวยสวยได้ได้ใส่เลย โอ้โห โอ้โห ว้าตัวเดิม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 
ตัวนี้
เออเห็นไม่ต้องคิดมากเดี๋ยวมึงจะทำคลิปอะไรเล่นๆนะ ก็ตามนี้
ยังไม่ถึงฤดูมัน
มันมันแล้วฝนเริ่มตกแล้วเดี๋ยว อี พี หน้ามังเงจะพาไปสำรวจของจริง เพราะว่า มังเงเชื่อว่าฝนตกสองสามวันเนี่ยมีประกาศขึ้นแน่ ฉะนั้นคลิปนี้ก็เล่นแบบนี้ไปก่อนนะ เบอร์เรือตัวนี้ตัวเดียวเลยนี่ เบอร์ให้ใครก็ไม่ใช่ใครเอาตัวนี้โอเคฉะนั้นคลิปนี้ก็แหล่งนี้ ไปดูคลิปที่มังเงตีปลาช่อนได้ได้ไปสองแต้ม บางจ่าไม่ได้บางเปรี้ยฉะนั้นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไม่อยากแหลกกด subscribe แต่ถ้าไม่อยากใช่กดรับกระเทมังเงเลยเกินพังเปียเย็นใหม่ อี พี หน้า มีประกาศให้ดมแน่นอนทุกคน พังตึง